รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นายธีรัตน์กันตัง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำโรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ผลการปฏิบัติงานตามภาระงาน และผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน สี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ริเริ่มพัฒนา ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ สอง การนำความรู้ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ผลการพัฒนาตามข้อตกลงการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายที่ หนึ่ง เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่คุณภาพของโรงเรียนบ้านสำโรง มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาความจำเป็นของการบริหารสถานศึกษา สู่โรงเรียนคุณภาพ และวิเคราะห์องค์ประกอบของการบริหารสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา สู่โรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านสำโรง สาม ทดลองใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา สู่โรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านสำโรง สี่ ประเมินผลรูปแบบการบริหารสถานศึกษา สู่โรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านสำโรง ประเด็นท้าทายที่สองเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนของนักเรียน โดยใช้รูปแบบครูดี ครูดีโมเดล ของโรงเรียนบ้านสำโรง มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนของนักเรียน โดยใช้ครูดีโมเดลโรงเรียนบ้านสำโรงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง เพื่อศึกษาระดับการมีส่วนร่วมของครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์กรชุมชนในการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนของนักเรียน โดยใช้ครูดีโมเดลโรงเรียนบ้านสำโรงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์กรชุมชนต่อการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนของนักเรียน โดยใช้ครูดีโมเดลโรงเรียนบ้านสำโรงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นท้าทายที่สาม เรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะ ที่ดีของนักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรง มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพการพัฒนาโรงเรียนด้านสุขภาวะ โรงเรียนบ้านสำโรงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ สอง เพื่อศึกษาแนวทางการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนบ้านสำโรงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จของโรงเรียนบ้านสำโรงมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นวัตกรรมระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียน โคชชิ่ง รางวัลชนะเลิศระดับยอดเยี่ยมระดับจังหวัดภายใต้ โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดขอนแก่นระดับดีเด่น สาม รางวัลโรงเรียนต้นแบบสุขหาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ สี่ โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับจังหวัด สสจ ห้า โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ครูแดประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก รางวัลท้าพิสูจน์ผ่านยกชั้นระดับดีเยี่ยมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เจ็ด รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ผลการพิจารณาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น กระผมนายธีรัตน์กันตัง มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำที่ดี และจะไม่หยุดพัฒนาตนเอง โดยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งสำหรับตนเอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ขอขอบคุณครับ